สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะ อันพี่น้องทั่วโลกเนาะจ้ะ ที่เบิ่งช่องยายโสอยู่นี่เนาะ อันก็สิว่าพี่น้องทั่วโลกนั่นเนาะจ้ะ ยายโสก็บ่รู้จักเนาะจ้ะ ว่าผู้ใดเบิ่งยายโสอันแน่เนาะจ้ะ ยายโสก็เลยสวัสดีไปเบิดจ้ะ อันสิบ่ทั่วบ่ถึงเนาะจ้ะ คันสิอันเจาะจงไปอันทางนั้นทางนี้ก็ได้เนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยหวัดดีเบิดพี่น้องอันเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะ อันมื้อนี้ยายโสก็อยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะจ้ะ อันก็สิเป็นแจ้งๆแน่ อันยายโสมานั่งอยู่ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ ขอบหน้าต่างก็เลยอันอากาศสะลึมสะลือจ้ะ ยายโสอันหยุดงานจ้ะมื้อนี้ หยุดพักผ่อน ก็เลยอยากคิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะจ้ะ ก็เลยอันมาเว้ากับพี่กับน้องเนาะ ยายโสได้อีหยังวะติ อันกินไอศกรีมจ้ะ ไอศกรีมก็อันแล้วแต่สิคิดพ้อเนาะจ้ะ เอาอีหยังใส่ก็เอาใส่โลดเนาะจ้ะ อันมีผลไม้มีหมากไม้เนาะจ้ะ ยายโสก็คิดพ้อหยังยายโสก็เอาใส่เนาะ ตั้งกล้องดีๆก่อนจ้ะ อันโสกันจ้ะ มานั่งโสกัน <laughs> ยายโสมักนั่งโสกัน มักคุยกันจ้ะ อันไอศกรีมบ้านเฮาเนาะจ้ะ ไอศกรีมบ้านเฮาตั้งแต่อันไปซื้อนำรถอันนั้นแหมจ้ะ รถเพิ่นขายไอศกรีมมันแหม อันเพิ่นก็สิมีขนมปังเนาะจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนเนาะ แล้วก็เอานมสด นมสดหรือว่าอัน แล้วก็ในบักถั่วดินบ่จ้ะ หรือว่าในถั่วลิสงเนาะ เพิ่นโห้ยโห้ยโห้ย แล้วเพิ่นก็แซ่บตัวละจ้ะ แซ่บแซ่บเนาะ บ้านเฮาแต่กี้ โอ้ย อันก้อนละ 10 บาท ก้อนละ 5 บาท ก้อนละ 3 บาท อันเป็นโจกหั้นนะ อัน 3 บาทจ้ะ โจกน้อยๆ อันเป็นอีหยังก็เพิ่นเอิ้นโจกอีหยัง ยายโสบ้านนอกแกก็เลยเอิ้นโจกจ้ะ มานั่งโสกัน หาลางมื้อน่ะ เปิดกล้องไว้ <coughs> เปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว อันนั่งเฮ็ดโจโลอยู่จ้ะ อันคิดแนวเว้าบ่มี คิดแนวเว้ากับพี่กับน้องบ่มี อันพี่น้องผู้เปิด เพิ่นเปิดช่องยูทูบใหม่น่ะ เป็นคือยายโสบ่จ้ะ <laughs> เปิดกล้องไว้แล้วนั่งเฮ็ดโจโลอยู่ ได้ปิดกล้องถิ่ม ได้ปิดกล้องถิ่มซื่อๆจ้ะ หาแนวสิเว้าบ่มี จั่งซั้นก็มี <laughs> โอ้ย จะแม่นอันเป็นหลายเนาะ สนอกอันว่าให้เจ้าของ จะแม่นเป็นหลาย สนอกว่า ก็เลยคิดพ้อหยังก็เลยเอามาเว้าจ้ะ ยายโสก็เลยคิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะจ้ะเนาะ คันสิบ่เฮ็ดคลิปลงคลิปจั่งซี้ก็คิดฮอดเนาะจ้ะ คิดฮอดก็เลยอันอยากมาเว้าแหน่น่ะ อยากมาแจมแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ รู้จักบ่จ้ะแจม <laughs> อันนั่งเว้ากันอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ นั่งเว้ากัน สิเว้าสู่ฟัง ก็บ่อยากว่าพี่น้องน้องนุ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็แอดมาเป็นหมู่หลายคนอยู่ดอกนะจ้ะแต่ว่าก็มีแต่พี่น้องก็น้องนุ่งก็น่าฮักเบิดสุผู้สุคนนะจ้ะที่แอดมาเป็นหมู่เป็นเพื่อนยายโสเนาะ เพิ่นก็รู้จักทางช่องนี่ล่ะทาง YouTube นี่ล่ะ ยายโสก็ดีใจเด้จ้ะ จากเฮาก็บ่แม่นคนดังอีหยังเฮาบ่แม่นคนมีชื่อเสียงอีหยังเนาะจ้ะเนาะจาก ภาษาคนบ้านๆผู้หนึงจังซี่เนาะจ้ะ คนบ้านนอกบ้านนอกผู้หนึงแล้วก็มีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกแล้วก็มีโอกาสถ่ายทอดชีวิตเจ้าของจังซี่เนาะ ให้พี่ให้น้องให้ผู้เพิ่นได้รับเบิ่งจังซี่นะจ้ะชีวิตเป็นมาจังไดจังซี่นะจ้ะเขาเจ้าก็สนใจซ้ำ หมู่เฮาซ้ำนี่ก็ยังว่าถือว่าดีเด้จ้ะดีใจที่สุดเลยเนาะจ้ะเพราะว่า เฮาก็บ่มีเสียสายเป็น YouTube อีหยังเนาะจ้ะเฮาก็บ่มีชื่อเสียงอีหยังแล้วก็เฮาบ่มีคนรู้จัก แบบที่ว่าสาย YouTube นี่เฮาบ่รู้จักไผจักคนเนาะจ้ะ ก็คิดว่า ก็เปิดช่องขึ้นมาเอาเองจังซี่เพิ่นรู้จักเพิ่นติดตามเฮานี่ก็ยังก็ถือว่าดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นรู้จักเฮาบัดทีนี้ก็ รู้จักเฮาจากเป็นแฟนคลับใน YouTube เนาะจ้ะเพิ่นก็เป็นมาเป็นน้องเป็นนุ่ง มาเป็นหมู่เป็นพวกเนาะจ้ะเนาะที่แอดเข้ามาเนาะที่แอดเข้ามานั่นเป็นหมู่เป็นพวกแล้วก็มาเป็น น้องเป็นพี่จังซี่นะผู้เกิดก่อนยายโสแน่ก็เป็นพี่จังซี่เนาะผู้เกิดรุ่นก็เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานไปจังซี่เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นยังโสดเนาะจ้ะเพิ่นก็บอก ว่ายายโสหาให้แน่แนะนำให้แน่ฝรั่งน่ะเพิ่นว่าหั่นน่ะโอ้ย ยายโสก็จะแม่นอยากหาให้จ้ะจะแม่นอยากหาจะแม่นอยากแนะนำให้เนาะจ้ะเนาะอยากแนะนำอยากรู้จักอยากพ้อคนดีๆหลายๆคนแล้วอยากแนะนำให้ได้เนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นแนะนำให้กันได้นั่นเพิ่นก็คือเก่งเด้อจ้ะ <laughs> ยายโสก็ว่าคันมียายโสก็สิแนะนำให้เนาะจ้ะเนาะยายโสก็เบิ่งให้อยู่เนาะจ้ะว่าแต่ว่า ยายโสก็บ่รู้จักช่องทางเนาะจ้ะว่าแนะนำแบบใดเนาะจ้ะเนาะแนะนำแบบแต่ยายโสก็พ้อแฟนอยู่ในเว็บในหยังเนาะจ้ะเนาะก็ คิดพ้อเนาะจ้ะคิดพ้อเจ้าของตั้งแต่บ่ทันได้มาอยู่เนาะจ้ะ เห็นเพิ่นได้แฟนฝรั่งนี่สะอ่อนสะอ่อนเด้จ้ะจักว่าสิทุกข์หรือสิรวยหรือว่าสิมีหรือสิจนอีหยังก็ซ่าง ว่าแต่ได้ควงฝรั่งแล้วโอ้ยสมะโก้คักแท้สมะโก้มาเท่หลายแท้จ้าไปย่างควงฝรั่งน่ะสะอ่อนสะอินสะอ่อนเพิ่นหลายแต่กี้ตั้งแต่เจ้าของว่าทันได้มาอยู่จุดนี้เนาะจ้ะ อันเจ้าของได้มาแล้วก็เป็นธรรมดาจะเป็นธรรมดาแบบที่ว่าโอ้ก็ใช้ชีวิตธรรมดาแต่ว่าก็คิดพ้อเด้ว่าคิดพ้อเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ คิดพ้อเห็นเขาเจ้าก็อยากคิดพ้อเจ้าของว่าอยากได้แต่กี้อยากได้จังซี่นะจ้ะ คือสิรวยคือสิอีหยังคือสิมีความสุขแต่ว่าถ้าถามว่ามีความสุขดีกว่าเก่าบ่ก็ดีกว่าเก่าจ้ะชีวิตขึ้นดีขึ้นหลายกว่าเก่าจ้ะก็ดีกว่าบ่ได้จ้ะเนาะ แต่ว่าอันว่าหาให้นี่ก็แนะนำให้นี่เนาะจ้ะเนาะ อันหนึ่งก็ย้านบ่ถูกใจเนาะจ้ะเนาะคันที่แม่นไปใช้ชีวิตอยู่นำกันแล้วจังซี่เนาะจ้ะ สมมุติว่า อันยายโสแนะนำให้ หมู่ของอันแฟน หมู่ของแฟนยายโสจังซี่เนาะจ้ะ เกิดเขาบ่แม่นเขาบ่ได้เป็นคนดีคนหยังหรือว่าเฮาก็บ่รู้จักนั่นเขาเนาะจ้ะ ก็ย้านว่าหาให้บ่ดีจังซี่แหมจ้ะหาให้บ่ดี เกิดเขาบ่มีหยังเกิดเขาทุกข์จังซี่นะแฟนยายโสก็บ่ได้รวยเนาะจ้ะ เกิดเขาทุกข์เขาหยังโอ้ยจังซี่ก็หามาเนาะว่าจังซี่ มันเป็นไปหลายอย่างหลายแนวจ้ะจะคิดไปหลายแนวมันบ่แม่นว่าสิหาให้กันได้ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะมันก็หลายอย่างหลายแนว แม่นอยู่ว่าอันขอแต่ให้เป็นคนดี แม่นทุกข์แม่นหยัง ก็เอาดอกว่าแต่ให้เป็นคนดีแม่นบ่มีหยังก็แม่นอยู่คันยามอยากได้เนาะจ้ะคันเวลาใช้ชีวิตอยู่นำกันมาจั่งซี้นะคันเที่ยบ่ดีบ่หยังจั่งซี้นะ คันเกิดอันทางเฮาจั่งซี้ทางเฮาเป็นผู้หญิงเนาะทางเฮาเป็นผู้หญิงหมู่ที่เฮาเป็นผู้หญิงที่เฮาติดต่อมาจั่งซี้ คันบ่ถูกใจเขาซึ่งฝรั่งจั่งซี้ก็สิว่าก็สิโอ๊ยทั้งสองกำสองฝ่ายจั่งซี้นะจ้ะ ก็สิว่าอันโอ๊ยจักว่าแนะนำอีหยังมาผู้หญิงอีหยังมาจั่งซี้ถ้าเที่ยเขาว่าให้ยายโสได้จั่งซี้ คือจั่งอัน หมู่ทางยายโสจั่งซี้ โอ๊ยจักว่าแนะนำฝรั่งอีหยังมาให้จั่งซี้นะจ้ะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะก็อันมันแนะนำได้อยู่บัดทีนี้ ค่าเที่ยเขาบ่อัน ดีนำกันจั่งซี้ค่าเที่ยเขาผิดกันมาจั่งซี้นะ จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ยายโสก็อันอยากแนะนำให้ว่าให้เข้าเว็บหรือว่าเข้าเว็บหรือว่าหาแบบใดก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะก็ผู้ใดมีเครดิตแบบใดหาก็แนะนำได้อยู่แต่ว่า จักย้านบ่ดีนั่นแหมจ้ะย้านบ่ดีย้านบ่อันนั้นแหมจ้ะ บาดที่นี่อันฝรั่งซุมื้อนี่เขาก็บ่ได้ว่าหาเมียให้แหน่เด้อแนะนำผู้หญิงไทยเขาก็บ่ได้ว่านะจ้ะเขาก็บ่ คันเฮาสิไปโพโลเพเลไปเธออยากได้เมียบ่ผู้หญิงไทยสิเนาะยายโสก็คิดอยากอายแหน่อยู่เดะจ้ะคันสิไปเว้ากับ เขาจั่งซั้นก็ได้เนาะเพราะว่า อันซุมเขาไปเที่ยวเมืองไทยนั่นเขาก็เสียสิงกระทิงแรดแล้วจ้ะ อันเว้าซะบ่แล้ว <laughs> เว้าหม้องมันแม่นโลดเนาะจ้ะเนาะเขาเก่งแล้วจ้ะซุมเขาไปเที่ยวเมืองไทยนั่นน่ะอันซุมฝรั่งนั่นน่ะ เขาก็อัน เขารู้ดอกจ้ะว่าเขาไปหาอยู่ไสแล้วเขาก็หม้องใดแล้วก็ อันฝรั่งนี่เขาสิตัดสินใจ เขาสิมักตัดสินใจเองเนาะจ้ะเนาะว่าเขาสิเฮ็ดอันใดเขาสิเป็นอันใดเขาสิบ่ใครมีความแนะนำแบบที่ว่าโอ้ยซอยในจังซั่นจังซี่เขาสิบ่มีเขาสิบ่เป็นจังซี่ดอกจ้ะ คือว่าคันเขาอยากได้เขาก็ไปหาเองจ้ะเขาไปหาเอง ส่วนมากว่าเขาก็สิไปหาเองเนาะจ้ะเนาะ อันยายโสรู้จักกับ อันแฟนอันหมู่แฟนน่ะก็หลายคนอยู่แต่ว่า ยายโสเห็นเขาเว้ากัน เห็นเขาไปนั่นไปนี่แล้วเขาก็ยายโสบ่กล้าเว้าเด้จ้ะยายโสก็อยากอายพุ่นเด้จ้ะว่าสิไปแนะนำว่า อันมีหมู่อยู่เด้อจังซั่นจังซี่เขาอันจังซี่ยายโสก็บ่กล้าว่าเด้จ้ะคือสิไปเริ่มต้นว่าจังไดจ้ะพี่น้องเป็นคือกันบ่กับยายโสบ่หรือว่า อันจังใดจ้ะ <laughs> พี่น้องอันมีอีหยังดีๆ ที่แนะนำให้หมู่ให้พวกว่าจะแนะนำยายโสในจ้ะยายโสสิอัน มีวิธีเว้าอีหยังที่แนะนำอันฝรั่งให้หมู่ให้พวกจังซี่นะยายโสคือปึกแท้จ้าแนวจังซี่ <laughs> อันคันเว้าเล่นเว้าหัวเว้าอันนั้นยายโสเว้าดีอยู่จ้าเว้าเป็นอยู่จ้าแต่ว่าคันสิเอาอีหลีอีหลอแบบที่ว่า แนะนำให้หมู่จังซี่นะจ้าแนะนำฝรั่งอีหยังให้หมู่แล้วก็อันแนะนำหมู่เจ้าของให้ฝรั่งจังซี่นะจักสิว่าจังใดเนาะจ้ะจักสิเริ่มต้นแบบว่าจังใดจะติดต่อให้กันให้เพิ่นนั่นแหมจ้ะก็เลยมานั่งโสกันเนาะจ้ะโอ้ยไอศครีมละลายเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอันค่าแต่โสจังซี่ล่ะคันได้เว้านั่นนะยายโสก็จักสิว่าจั่งใดก็มีตั้งแต่รับปากอยู่จ้ะก็เลยว่าก็เบิ่งสิหาเบิ่งให้อยู่เด้อคันมันมีโอกาสเนาะจ้ะยายโสก็สิแนะนำอยู่นั่นล่ะคันมันมีโอกาสเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าส่วนมากน่ะมันยากจ้ะมันยากมันยากอีหลีอยากหาให้เบิดซุคนจ้ะอยากหาให้เบิดซุคนล่ะจ้ะที่ทักมาเนาะจ้ะเนาะที่ทักมาอันส่วนมากเพิ่นก็มีแต่อัธยาศัยดีๆเด้อจ้ะที่เพิ่นทักมาหายายโสเนาะมีแต่นิสัยดีๆจ้ะน้องนุ่งก็ได้เนาะยายโสอยากให้ได้ทุกคนทุกคนจ้ะอยากให้พ้อคนดีๆทุกคนเลยจ้ะอยากให้พ้อทุกคนเนาะจ้ะเนาะอัธยาศัยดีๆจ้ะเว้ามาจั่งซี้ก็เว้าดีเว้านั่นเนาะจ้ะเนาะยายโสก็อยากให้ได้อยู่จ้ะก็จักสิว่าจั่งใด ก็สู้ๆไปเด้อจ้ะเด้อสู้หาไปเบิ่งแต่ค่าบุญวาสนาเฮามีเนาะจ้ะเนาะแต่ค่าบุญวาสนาเฮามี วาสนาสิได้มาอยู่กับยายโสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สิพาไปเก็บเห็ดขายจ้ะ <laughs> ยายโสมักเข้าป่าเลยจ้ะสิพาไปเก็บเห็ดขายสิพาไปตักบักแบขายจ้าข้าเทียบุญวาสนามี ที่ข้าได้มาอยู่นำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็สู้ๆไปเด้อน้องนุ่งก็ได้อันคัน มีแนวใดอันยายโสที่สิแนะนำได้ยายโสก็สิแนะนำเนาะจ้ะเนาะก็สิพยายามเนาะจ้ะค่ะเป็น ยายโสหาอัน คันรู้จักคนรู้จักอีหยังจังซี่นะจ้ะ อยากให้ได้สุกูสุคนจ้ะ <laughs> จ้ะอันบ่มีอีหยังเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เลยอันมาเว้าอัน ฟังให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเว้าอัน เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งให้ฟังที่เพิ่นบอกหาให้หาให้อันนั้นเนาะโอ้ย อัน ผู้ลางคนก็บ่โสดเด้จ้ะก็มีผัวอยู่เด้อันมีแฟนอยู่เด้อันคนไทย ก็ทักมาหายายโสว่า อันผู้โสดๆนี่ก็บ่ได้ว่ากันดอกจ้ะอันผู้โสดๆนี่ก็บ่ว่ากันดอกอันทักมากันเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะคิดพ้อเจ้าของ อัน ผู้ลางคนก็บ่ทันได้ ก็มีแฟนอยู่เนาะจ้ะเนาะก็คันมีแฟนอยู่ก็อย่านั่นมาหายายโสเถอะจ้ะมันสิอัน สิผิดกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิผิดกันก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่นำกันนั่นแหละจ้า <laughs> ให้โสดๆสักก่อนจ้าจั่งค่อยเว้าเนาะ ยายโสก็บ่ได้อันนั่นดอกก็ มีครอบครัวอยู่เนาะจ้ะก็อยู่ไปกับครอบกับครัวนั่นแหละจ้า อัน หาให้แหน่จังซี่นะบัดทีนี้อัน แฟนก็มีอยู่ดอกแต่ว่าแฟนยังบ่ดีจังซี่นะก็มีเนาะจ้ะ หลายคนหลายอันเว้าหลายอันความคิดเนาะจ้ะเนาะ ยายโสก็ <coughs> โอ้ยจักสิว่าจั่งใดก็เลยว่าเออค่อยๆอยู่นำกันไปสนุกก็แนะนำเพิ่นไปเนาะจ้ะผู้เพิ่นมีแฟนอยู่เนาะ อันผู้น้องๆนุ่งๆโสดอยู่นั่นหลายๆคนที่ทักมาหายายโสเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้สู้ๆไปเด้อจ้ะเด้อสู้ไปเด้อน้องหลาเด้อสู้ไป ยายโสเอาใจซอยเด้อจ้ะเด้อขอให้ประสบความสำเร็จสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ คันมีแนวใดที่ยายโสสิแนะนำให้ได้ยายโสก็สิแนะนำเนาะจ้ะเนาะก็เท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะเท่าที่สิเฮ็ดได้ เอาละจ้าคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังเนาะจ้ะอัน ก็มาเว้าโสกันโสให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โสกันไปอยู่บ้านอยู่เฮียนคิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้อจ้ะเด้อ อัน ก็นั่งเว้าโป๊กๆแล้วก็สิลาเด้อจ้าบัดนี้สิกินไอศครีมจ้าไอศครีมก็สิละลายเบิดแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณนะพี่น้องผู้ที่กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจยายโสเนาะจ้ะเนาะเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปเนาะจ้ะเนาะ อันขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า